สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาที่น้ำตกตาดโตนจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งวันนี้ก็ กลางเดือนสิงหาคมแล้วนะครับแล้วก็เมื่อคืนมีฝนตกนะครับ ก็จะไปอัปเดตให้ผู้ชมได้ชมกันว่า หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนแล้วน้ำตกจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมา ใกล้จะถึง น้ำตกแล้วครับเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เสียงน้ำ ไหลดังทีเดียวนะครับ เท่าที่ชำเลืองไปมองเมื่อกี้ก็น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปอัปเดตให้ผู้ชมดูนะว่า น้ำตกตาดโตนนั้นจะเป็นยังไงครับ ครับขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงน้ำตกนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้คือไฮไลท์ของน้ำตกตาดโตนนะครับ ความลึกของน้ำตกก็ประมาณสามเมตรนะครับ สถานการณ์น้ำปลอดภัยนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับสถานการณ์น้ำปลอดภัยนะครับ ก็สามารถ ดูน้ำตกได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าลงเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเจอแล้วครับนี่ตรงนี้คือไฮไลท์ของน้ำตกเลยนะครับน้ำก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าผมเคยมาตอนในช่วง หน้าแล้งนะครับน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ก็สามารถเดินผ่านน้ำตกได้นะครับสำหรับด้านบน ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสลิงนะครับ สามารถเดินไปชมวิวได้นะครับข้อควรปฏิบัติก็อย่างที่ ข้อความที่ผมได้ถ่ายไปเมื่อสักครู่นะครับ อ้าวลงไม่ได้นะครับตรงนี้ดูได้เฉพาะชั้นบนนะครับเดี๋ยวจะลงไปชั้นล่างอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าจะเดินมาชมแล้วก็มาถ่ายรูปได้นะครับ ที่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นธารน้ำนะครับ ซึ่ง เป็นธารน้ำที่ไหล ผ่านโขดหินนะครับ ไหลลงมาจากน้ำตกตาดโตนครับสวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับ ครับนี่ก็เป็นสภาพ น้ำตกตาดโตนนะครับในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งเมื่อคืนก็ฝนตกนะครับแต่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็จะเห็นสภาพน้ำก็ประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก อ่า feel หนึ่งนะครับของการมาเที่ยวในหน้าฝนนะครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวน้ำตกหรือเที่ยวป่า อุทยานต่างๆในช่วงหน้าฝนก็จะได้ รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับก็น่ามาเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เดินทาง มาจังหวัดชัยภูมินะครับอยากมาชม เที่ยวชมน้ำตกนะครับก็ไม่ไกลจากตัวเมืองครับก็ จะได้ รสชาติอรรถรสอีกแบบหนึ่งนะครับในการมาเที่ยวในหน้าฝนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาอัปเดตน้ำตกให้ผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ